เมื่อสังคมถูกขับเคลื่อนด้วยอินเทอร์เน็ต ผ่านสื่อออนไลน์ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น ก็เลยทำให้เกิดการกลั่นแกล้งทางโซเชียลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย และกลายเป็น cyberbullying ผ่านทาง Facebook Instagram Twitter และโซเชียลอื่นๆ cyberbullying คืออะไร แล้วเราเคยโดนหรือไม่ นินทา ล้อเลียน ส่งข้อความนินทาเพื่อน ล้อเลียนสรีระ รูปร่างหน้าตา สีผิว ให้เพื่อนอับอายเสียหาย สร้างกลุ่มออนไลน์ โจมตีกีดกัน การไล่บางคนออกจากกลุ่มออนไลน์ เช่น กลุ่มไลน์ Facebook แอบอ้างตัวตน สวมรอย แอบเข้าไปล็อกอินคนอื่น แล้วโพสต์ข้อความให้เจ้าของบัญชีเสียหาย ทำให้อับอาย ว่ากล่าวด่าทอด้วยคำหยาบคาย ตอกย้ำปมด้อยให้เสียความมั่นใจ แฉด้วยคลิป ส่งข้อความ รูป คลิปวิดีโอประจาน จนเกิดคอมเมนต์เสียหาย ผู้ที่ถูกกลั่นแกล้งถึงแม้จะไม่มีบาดแผลทางกาย แต่มีบาดแผลในใจ ซึ่งก่อให้เกิดความกลัว เครียด อับอาย หรืออาจเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง อย่างการฆ่าตัวตายก็เป็นได้ เรามาเตรียมพร้อมรับมือเมื่อเจอเหตุการณ์เหล่านี้กันครับ Stop หยุดกลั่นแกล้งกลับด้วยวิธีเดียวกัน ไม่ตอบโต้เพื่อไม่ให้เกิดการกระทำซ้ำ บล็อก ตัดช่องทางการติดต่อ ลบ แบน บล็อกกับทุกช่องทาง Tell เก็บหลักฐานบอกคุณพ่อคุณแม่คุณครูหรือบุคคลที่ไว้ใจเพื่อขอความช่วยเหลือ Remove ลบภาพหรือข้อความคลิปที่ถูกกลั่นแกล้งออกทันที Be strong เข้มแข็ง อดทน ยิ้มสู้ อย่าไปให้คุณค่ากับคนหรือคำพูดที่ทำร้ายเรา ใช้เป็นแรงผลักดันให้เราดียิ่งขึ้น ก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคต่างๆ พ่อและแม่พร้อมรับฟังและยืนเคียงข้างเราทุกเมื่อ ช่วยหาทางออกให้กับเรา เราต้องรู้จักเคารพตนเอง เห็นคุณค่าในตนเอง พร้อมเผชิญกับปัญหา ที่สำคัญเมื่อไม่อยากให้ใครมารังแกเรา เราก็ไม่ควรไปรังแกใครเช่นกันครับ มาช่วยกันสร้างสังคมออนไลน์ให้น่าอยู่กันนะครับ เธอสนุกฉันสนุกคือการเล่นกัน เธอสนุกฉันไม่สนุกคือการแกล้งกัน